หาย
ให้เฮ็ดหยัง
หายมันเบิ่งบ่ดูแลเบิ่งแยงนี่แหละบ่ต้มน้ำต้ม
นี่เราก็ดูแลอยู่ดีพ่อตู้
แม่
อ้าว
นโอ้ย ใช้น้ำมัน
เอาน้ำให้เรานี่เราอยากกินน้ำ
พ่อเฒ่า
โดย
ได้ยินเมียว่าเมื่อคืนนี่เจ้าไล่หนีตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ห่าน
บ่ได้ดับบ่ได้นอนนี่เลยว่ะหนีมานอนอยู่เฮือนแม่ผัวแม่นบ่
ก็บ่ไรมันไปมันเองมันมีบ่อนอยู่บนผัก
เอาน้ำให้พ่อตู้นี่ ใช้น้ำแล้วนะ
แม่นบ่ล่ะนางแตง
อ้าว เอา
เอา
อ่อน
แล้ว
ให้เรานี่
เจ้าไปเอง
เข้าไปเอาให้เราเนี่ยนางเราอยากกินน้ำ
บางคนคนองแกนฉันได้กับบุญคุณลูกหลาน
อ๋อ
ดูแลเบิ่งแยงบ่ประมาทอาถาสาธุสาธุ ที่แม่
นี่แหละ พ่อตู้มาอยู่นี่กันเลยเดี๋ยวหมู่เพื่อนเพิ่นยังสิเข้ามาหาพ่อตู้อยู่เลย
มีบ่
อันนี้สองคนนะ กินนี่แล้ว
เบาดีบ่
บ่เบาลีแล้วไปแล้ว
คนไหมบ่
เออคนใหม่ เอามาเมื่อวานนี่ที่ตก เตียงนี่ดิ
โอ้
จำได้ป่
เราก็จำเราก็จื้อจังมันไผตกเตียงมันหักในนี้
แมน พ่อตู้จำได้ป่พ่อตู้ตกใจอยู่บ่
จำอยู่ตกแต่จักมันผู้ใด
พอแพ้น้อย
เห็นอยู่ตกเนี่ยมันหักฮะ
พอแพ้น้อยจำได้ตกใจอยู่บ่พ่อตู้นะ
คอยก็ตกใจที่จะลูกหลานเจ็บเป็นนะ
โอ้ เนาะ
เพราะว่าเฮือนนั้นบ่จบบ่งามอยู่แล้ว
โดย
มันเป็นเงินพ่อพะโลพะงานดอกอย่าให้ลูกตกลูกเจ็บ
บ่ได้อยากให้ตกบ่ได้อยากให้เจ็บดอกเนาะแต่ว่ามันตกเองเฮ็ดได้ไหน
โย่จำเป็นแล้ว
จำเป็นแล้ว
ก็เฮือนทำบ่ดีเนาะ
โดย
ถ้ามันจบบ่ดีบ่ลุกแล้วมันตีเป็นก็คักมึงดู แอมไปปูเป็นก็คัก
แม่น
ไม่ใช่ตกจากเถื่อ
โดย
คนใหญ่ชะเมาเลย
<laughs>
อันนี้แม่
แม่นพ่อตู้ไผสิไปตกจากเถื่อ
แน่ บ่าวยังก็ลงหลาแล้วคือรู้จักแต่ชื่อแล้ว
ป้าโทสบายดีเด้อ
แน่หลายคน สบายดีเด้อลูกหลาน
โดยสบายดีพ่อโต
โดย
โดย
ไปขึ้นนั่ง
มันสบายแหละพอเจ็บพอเป็น
บ่อยยังไปลงทางน่ะ
อ๋อ ลงไปแม่จ๋าไปแม่จ๋า
ลงไปทางนั้นน่ะ
อ้าวหลายคนมาเบิ่ง อันนี้เขาว่าหลายคนยิ่งดีหลายพี่แต่มันใหญ่มันสิแพงคิดเห็นคุณพ่อหรือบ่เฮาบ่จัก
ไปไปไป เห็นคือเก่านั่นแล้วพ่อตู้เอ้ย
เฮาตายไปแล้ว
เลี้ยงให้ใหญ่ก็ดีเด้อเนาะลูกเต้า
แม่น
เอาพ่อเฒ่าสุนทรสบายดี
โดยสบายดี
อ้าวมื้อนี้สิมาถามเด้
ถามโลด
ถามความจริงเลย
โดย
แม่นความจริงบ่ว่าเจ้าให้เมียน่ะ
หาย
ให้เฮ็ดหยัง
หายมันเบิ่งบ่ดูแลเบิ่งแยงนี่แหละบ่ต้มน้ำต้ม
นี่เราก็ดูแลอยู่ดีพ่อตู้
แม่
อ้าว
นโอ้ย ใช้น้ำมัน
เอาน้ำให้แล้วนี่เราอยากกินน้
พอเฒ่า
โดย
ได้ยินเมียว่าเมื่อคืนนี่เจ้าไล่หนีตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ห่าน
บ่ได้ดับบ่ได้นอนนี่เลยว่ะหนีมานอนอยู่เฮือนแม่ผัวแม่นบ่
ำเอาน้ำให้ประตูนี่
ก็ไม่ไรมันไปมันเองมันมีบ่อนอยู่บนผัก
ใช้น้ำแล้วนะ
แม่นบ่ล่ะนางแตง
เอา
เอา
อ่อน
แล้ว
ให้แล้วนี่
แม่นแหละ
เจ้าไปเอง
เข้าไปเอาให้แล้วนี่นางเราอยากกินน้ำ
เพิ่นด่าเพิ่นปล่อยเพิ่นอะไรนี่เนี่ย
ห่านเบิ่งให้ความเบาเห็นบ่
ห่านพ่อเฒ่า แม่นบ่พ่อเฒ่า
อ๋อเขาบ่เคยปล่อยไฟดาไฟ
บ่ท้าวะ
บาปมันกำ
นี่เขาก็ในเขาก็ใน
เตอ พ่อเฒ่าย่านบาป
เขายันบาปปล่อยดามันก็บ่ดี
อย่าให้กันได้ประตูเอ้ย
ถาม
เอาเข้าวัดว่าอาหาม
หักแพงกันแล้วอันเท่าแล้วเห็นได้แล้วดูแลกันนะแล้ว
นั่นนะใครคิดพี่เจ้าหั่น
เออเราก็คิดคือกันนั่นแหละเราก็แพง
นี่เราก็เบิ่งแยงอยู่เอาน้ำเอาในให้กินอยู่
เอา เดี๋ยวสิถามลูกของเรา
น้ำห้อน
กินน้ำอุ่นนั่นแล้ว
เองพี่น้อง เพื่อเป็นพยาน
มันยังจะมีแห้ง ใครจะไปกินน้ำแบบฮอตอันนั้น
เอาอีล่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
อันพ่อเจ้าให้บ่เมื่อคืนนี่ ฮะ
บอกเพิ่นแม่
บอกแม่
บอกแล้วไหม
ให้บ่
แม่แล้วมัน
แม่นบ่หรือบ่แม่นบ่แม่นจะฟังความแม่เจ้าได้
หายนะเขาบ่มาอยู่ พ่อก็นอนผู้เดียว
อื
ตัวนี้ก็ตื่นอันนั้นจักพอหายเลยก็
ม
ลุกไปบนอนไปเลย
ลูกแต่บ่นอนไปเลย
เอาบ่จักไปยามใดอยู่ยามใด
อย่าไปทิ้งแม่ประตู
พ่อเนาะพ่อเฒ่าแม่นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คอยกินเด้อน้ำห้อนกับแจ็ค
เย็นพอดี
อืม
ก็คือ
ไก่ ไก่เฮือนนี่ก็ไปนะ
พ่อเฒ่านี่ ก็เว้าอีหลีเนาะพ่อเฒ่า
ก็เว้าบางอันมัน ผู้เฒ่ามันใจ
หากเจ้าบ่ได้ให้เมีย
บ่หายตัวเอง
ให้ตนเอง
หายตัวเองหายลูกมันบอกได้แผ่บ่ฝัง
เมียว่าเจ้าน่ะให้ ลาลึกค้อนชัย
ห่าน
ตี
ห่านตีอีกดึกคอใช่
แม่นบ่
มันแม่นมาอ่อน
ดึกเช้านี้เด้
ดึกใช่
เด้เนี่ยนี่เขาก็เห็นเขาคอยจะว่าพบ
เอ้า ห่าน
แม่นบ่พ่อเฒ่า
บุญชุดตัวเจ้า ตัวชาติคอยบ่เคยดึก
ห่าน
ที่คาลาพันเราบ่เอาเองคิดชันปั้นแต่ง
พ่อเฒ่าจะ ว่าเจ้าเว้าเอาเอง
คนหาเรื่อง บ่
เมียเว้าเอาเองเนาะพ่อเฒ่า
แม่น
โอ้
ให้เขาตายตุ่มเทวดา
เขาอันนี้จะว่าหัวควันหักแหลนออกไปเลย
นั่นเบิ่งดูความเมาคนอย่าบอกคนดีบ่
เราว่าอันเจ้าเว้าว่าคันอยากไปได้อันพวกคนใหม่ก็ไปโลดเจ้าเว้าอลีบ่
เอาเขาเว้า บ่เอาคนก็ได้เอาคนอื่นผู้จบมันดี คนมันเฒ่าแล้ว
อ๋อถ้าอยากได้ใหม่นะเอาโลดจะบอก
เอาโลดเขาบ่ห่วง
โอ้
เขาบ่
ย่าแล้วเมียนี่เนาะ
ก็บ่ยากก็เพิ่นมักก็เพิ่นอยู่เพิ่นบ่มักก็เพิ่นไป
เป็นไง โอ
คอย้บ่จำกัดได้คอยตามใจได้ให้มันเขา
พ่อเฒ่า
เอาเพิ่น
พ่อเฒ่าแล้วไปว่าได้ นั่นได้นี่มาแหละมาช่วยเหลือแหละเจ้าบ่อยากให้ลูกให้เมียกินน้ำบ่
บ่มีขึ้นกับเขาเขาหาเองกินเองเขาไปเชียงอยู่เชียงกิน
โอ
บ้่ ถามแม่
มาฟังความจริงจากปากพ่อเฒ่า
มีมันบ่อยู่บ่นอนเครื่องอยู่เครื่องกินเคยรัก
โอ
หมกจก้ห่อ
อืม
เอ้า
นี่
โดย
ความ
อันนี้คนชิกชันปั้นแต่งเลือกหาเรื่องหาหลาย
โดย
ปั้นแต่งหาเรื่องพ่อเฒ่าเอง
แมน
โอ้พี่น้อง
แท้จริงพ่อเฒ่าบ่ได้อันนั้นติ
เมียว่าอัน
บ่เคย
โอ
เมีย้ว่าสุข่อยเอายังมาซอยกะเจ้าเสื่องไปกินผู้เดียวว่ะ
ห่าน เอายังเชื่องท่ามันเอายัง
นมนี่ก็บ่ให้ลูกกินว่ะ
ห่าน
บ่ให้กินนี่นะให้กินอยู่แม่นบ่
จักชื่อว่าได้
นี่เนาะ
เจ้าพังความหน้าเดียว
ตอน
เชียร์บ้านเชียร์เมือง
บ่บัดนี้ก็เลยเอามานั่งเว้ากันนี่
จังเอามานั่งถามเลยพ่อเฒ่า
เอามานั่งถามความจริง
โดยบ่ประมาท
อืม
มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้แล้วก็เข้ามาบ่
คอยบ่เคย บ่จักคอยบ่จือ จักมาบ่มา
พ่อเฒ่าหลงๆลืมๆเลยนะพ่อเฒ่า
อื
เมียว่าอัน
ม
เบิ่งแยงเจ้าอยู่เจ้าว่าบ่เบิ่งแยงเมียเว้า
โอ้ยมันหักเบาลิ้นบ่มีกระดูก
พูด
เข้าใจบ่
อลีบ่เอ่ย
อืม
นั่นแหละ
อันนั้นน่ะ จะบอกคนดีบ่ คน50 50
50ไอ้ไดกับเมียเจ้าได้นี่ยังว่า50
อันนั้นเนี่ยแล้ว50คนบ่เต็ม
ร้อยเด้อ50 50ก็ร้อย
เอาแล้วมันเป็นคนลอย เฮาเราคนลอยแท้
50 50 เจ้าอ่ะ
อืม
ๆมีเงินดำคำเดือนพักรัฐจังเลย
อ๋อเราสิไปเอามาใช้เงินเดือนเราสิไปหามาใช้ประตู
อ่า
มาก็พักยาอานังนี่เรามีอยู่มีคนกินกบเขียด
เนาะ เอาพ่อเฒ่าตอนนั้นคือว่าอันนั้นบ่เว้าได้แนวนี้พ่อเฒ่าเอ้ยมันสิเสียใจกันได้ลูกเมียก็ได้
ยามันเชียร์ก็เชียร์ค่อย
ฮะ อยู่นำกันมาจนได้ลูกได้เต้าผู้ใดสิเว้าแนวนั้นพ่อเฒ่า
หักแพงกันกว่าประตูบ่ต้องอันนั้นกันเด้อประตูเด้อบ่ให้กันก็อย่าเด้อประตูเด้อ
บ่โดย
ถ้าลูกหลานอยากให้เจ้าฮักแพงกัน
นั่นแหละหักแพงคือลูกหลานมาหาประตูนี่พอลูกหลานก็แพงประตู
แม น
นั่นแหละ หักแพงกันคือเก่านั่นแหละ
โดย
เอออย่าไปเอาไม้เอาหยังไปไล่ตีกันบ่แม่น
บ่เคย จักตียามใดจะเอาไม้ไป
ลูกเนี่ยไหนกับลูกพ่อตู้คือเก่าเมียกับเมียพ่อตู้คือเก่า
แมน
พ่อเฒ่า
เข้าหักเว้าเอา
อ๋อ
พ่อเฒ่า
โดยโดยโดย
ถ้าสมมุติว่าเจ้าไล่ลูกได้เมียหนีมันนี่อยากกินน้ำกินหยังสิใช้ได้สิใช้ผู้ใดได้กลางค่ำกลางคืน
สมมุติแม่นไผเบิ่งเจ้า
โดย
บ่เมียแม่นบ่
คนต้องคิด
แม่น
เขาไปเอามาจับไม้คอนได้ดีได้ขา
บ่แม่
บ้านเมืองก็เย็นดิ
อ่า
ไปฆ่าคนเป็นบ่
แม่นพ่อเฒ่า
เอาแล้ว ตีคนเป็นบ่
แม่นอันนี้
มันก็มีปากมีเบา
คือบ่แม่นความจริงเนาะ
อืม
เอาไป
ที่เมียเว้านี่
เช้ายะ จะไปพังควบคาเดียวนั่นน่ะตกกองนาเดียวมันจะเป็นบ่
อ๋อ
ตบมือข้างเดียวบ่ดังติเนาะประตู
พี่น้องเอ้
โอ
้
ย
ย
เมียจะเข้ามานอนเฮือนคืนนี้ก็เจ้าบ่ให้เข้าเมียเว้า
ห่าน เขาในประตูคนประดาษกระแจเขาไม่ได้ใช้
เราก็เลยหักมายามเช้านี่แล้วว่ะ
เล่าเว้าเจ้าเชื่อบ่เล่า
ก็เลยมาถามทางพ่อเฒ่าแล้วก็เอาเมียมานั่งต่อหน้ากัน
ค่อย แต่ข่อยมาถามเจ้าความจริงว่ามันแม่นบ่พ่อเฒ่าอ่า
อ้าว คอยอยู่คอยนอนเพเดียวคอยบ่เคยว่า
สรุปแล้วคืนนี้จะได้มาเฮือนบ่เอ่ย
บ่ได้มา
มันอยู่เพเดียวมันจะไปทางไหน
เจ้าบ่ให้เข้าเราอ่ะ
บ่แม่น
แสดงว่าเมียน่ะลักหนีไปเอง
เอากุย
นะก้อย
เฮ้ย
เจ้าท่ามันแม่
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบัดนี้
พูนเมียลักหนีไป
เบิ่งเอาแม่
เรื่องแล้วพี่น้อง
เองว่ะ
อย่าไปฟังความนี่มันก็ตายล่ะ
โอ้
คอยบ่พอใจในนี่ล่ะ
อ่า
หาเรื่องหาลายบ่คอยคนบ่ดี บ่ดีเขาบ่ได้เงินเดือนบ่ได้เงินบำนาญดอก
อืม
ภาครัฐบ่ได้เบิ่งคอยดอก
อย่าว่าไปพูดเลยประตู
เอาแล้ว มันมีบ่เงินกีบหนึ่งอยู่ธนาคาร
อ
อย่าไปื
ม
ถามมาเท่านั้นท่าน
ว่าเรื่องเงิน
อันนี้ที่มีหยัง ฉันมารับไปตัวเอาเงินคอยอยู่ธนาคาร
พ่อเฒ่านี่มีเงิน
มีบัตร ธนาคารคอยมี
บัตรธนาคารก็มี โอ้
เอ้ามันคอยคนเมื่อวานไม่ชื่นนี่
คน
คนร้อย
ร้อยเอกร้อยโท
บ่ร้อย
คนเต็มร้อยนี่บ่
คนเต็มร้อย
ตะกี้นี่พันเอกบ่คือพันโทนี่
พันโท
พันโท พันโทฉุนทรบ่
พันในหูป่วยเบิ่งหูพัน
ว้า
อ๋อโต
เอามา ให้เพิ่นเบิ่ง
มาเบิ่งกันยา
บ่ธรรมดา
ว่าคอยตัวคอยตม สงครามในลาวในโลก โอ้ในโลกในลาวนี่ก็เหยียบหมด
เจ้าได้ไปต่อต้านตะกี้
ไปหมด
อื
นับเชงอนด้านนางฮานอย
ม ถือว่า มีบุญคุณต่อ
ประเทศชาติ
ถ้าถูกประเทศชาติ
ประเทศชาติกอบกู้ประเทศชาติเนาะ
แมน
ในช่วงสมัยสงคราม
แมน
พี่น้องเอ้ย
มันลบรับเชิญ
บ่แม่นสิเว้าไปโลโลเล่ๆอยู่หั่น่
เจ้า บ ชุมชีชุมา
คือลูกเมียใส่ร้าย
โกย เจ้าเห็นเอาเองหัวเองเจ้าท่ามบ้านท่ามเมืองก่อนท่ามทาง
อืม
การจะตั้งพุ่น
โอ้
ว่า ลูกทอนในคนรุ่นไหน แล้วอยู่ใช้ตะกี้
พ่อแพทย์เจ้าฮู้จักว่าเรารุ่นไหน
รุ่นศตวรรษพุ่นแล้ว
รุ่นเจ้าแข่งอินปงเจ้าแข่งขบาน
รุ่นสงครามโลก
โอ้
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งบ่
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองบ่
ลูกครั้งที่หนึ่งบ่ทันต้องเนาะประตู
แมน บ่ทัน
สงครามโลกครั้งที่สองเนาะ
บ่ธรรมดาได้สะพังประตูเว้านี่
ว่าสงคราม บรรลุลมเชิญนี่ได้ร่วม
โอ้
ทางในเก่านี่
เออ
หูบรรลุลมเชิญ
บ่ฮู้แหละ
แน่
พอจะเกิดทันเนาะ
ยาสะเนาะพ่อเฒ่า
ร่างแท่งในเก่านี่ มุ่นประนามเป็นประแดกมันเห็ด
โอ้ โหมุนปั้นน้ำ
อ้าวประแดก บักแตกบักบ่มจะไปผ่านประแดกบ่มบ่มบีบ่คนญาตินำชำนี้นะ บ่มบีเรื่องๆนะ
แตกตุ้มโลกบ่
เออ
บ่แตกจะเหยียบมันก็แตกเองจะกายมันก็มีลานเลย
อืม
แต่กี้ว่าแต่กี้ แต่วัฒนาของไผของมัน
โดย
บุญเธอกายเจ้ากายมันก็แตกให้เจ้า บุญเธอคนบ่กายมันก็บ่แตกก็มี
เรียบร้อย เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่ยัง
อ๋อตก
บุมบีไม่มีลูกบีมันจะ
จากพันจากร้อยลูกเนาะนะฮัน
เอ้า บีคือบีลูก
บีเหมือนบีรถนี่บ่
เงินบีรถ
หรือว่าใหญ่กว่าหัดประตู
บีคือลูกอัดลูกเพิ่งเก็บเพิ่งให้ดิ
เหมือนกับ ลูกบีรถทีมนะบ่
คือ กลัวให้แหละ
อ๋
โดยโดย
มัน
อ
โดยโดย
บรรลัยเนาะ หน่วยหนึ่งมันจะ
จักละพันลูกติ
เอา สิเฒ่าถามอีกบ่เฒ่ามื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
บ่กินอิ่มพออิ่มแล้วลูกมัน
อิ่มหยังอะน่ะ
อิ่มยังความ
ความเว้า
เห็นความเบาของลูกมันพอใจ
โอ
ลูกมาเบิ่งมาแยงสาธุบุญ
้
อืม
คุณลูก
พู้นทางเมียได้กินได้ข้าวน่ะ
มันมีพ่อมีแม่
ยังบ่กิน
โดย
เป็นได้คือบ่กิน
เอาก็พ่อตู้เพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้พ่อตู้ก็จะให้กันเท่าแล้วพ่อตู้ก็อยู่นำกันหักแพงกัน
บ่อยากบ่
จากน้ำมันและจากอยากบ่อยาก
บ่มี
เจ้า
เฮาหมู่
ข้าวกินบ่
ก็หักแพงพ่อตู้อยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
โดย
กี่ว่าหมดเลยนะข้าวก็ได้ ข้าวข่อยเอามามื้อนั้นหมดแล้วนึ่งแล้ว
ยัง
ยังบ่ทันนึ่ง
โดย
อ้าวนั่นแหละพากันนึ่งกิน
สาธุบุญคุณบ่ประมาทอาถรรพ์
อย่า
พอเท่าเลยนะมือ
บ่ต้องนบดอกพ่อตู้
นึ่งมาแล้ว
กายกว่านี้เลยบืนก็บ่ได้ ยึกก็บ่ได้ไปก็บ่เป็นคือเจ้าเห็นนั่นแหละ
อืม
โดย
เฮาสิลงไปอาบน้ำอยู่ห้วยนี่ก็ทางยาก บ่ได้แนวอื่นนะลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
โดยมีแต่ว่า อยากสิว่าจั่งใด
อย่าหาวิธีใดช่วยพ่อ ก็แล้วแต่บุญคุณของลูกบุญคุณของบิดามารดา คุณบุญคุณของพระของเจ้า ผู้ได้ดูกูนาผู้เฒ่าว่า
เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
ในชีวิตบรรทุถ่าย
อืม
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงรูปการใดก็แล้วแต่
โดย
พอบ่บักแบนว่าโอ้ตักน้ำพอกินเด้อ
นี่ผู้เฒ่าผู้สิตักน้ำให้เจ้ากินนี่เด้ผู้นั่งเฮียงเจ้านี่
โอ้ย
ลูก
แม่แล้วดีนี่โอ้ย
เมีย
มีแต่ลูกกับเมียนั่นแหละเบิ่งยามเฮาอัน
แม่น
เป็นฮะ
ยามลูกหลานเมื่อกะพ่อเฒ่าเอ้ยเพราะลูกหลานก็ยามมาเยี่ยมเป็นบางยามแนวนี้นะ
อื
แม่นบ่ติดอก
ม
เพราะว่ายามกลับยามหยังก็ลูกเมียแหล้วเบิ่งแยงเจ้าก็ได้
แม่น
อย่าให้อย่าเครียดกันนะแพงกันพ่อตู้
บ่หายบ่เครียดบ่เว้าบ่
เจ้าผัด
ถือกัน
ว่า
ให้
ถือกัน
อืมเจอกัน
เพิ่น
พอแล้วแต่ใจได้ขมือนี่เลย
โอ้
บ่บังคับบ่ข่มเหงไผ
บ่สนบ่ข่มเหงไผ
บ่ชนนี่พอได้อยู่ก็อยู่พอได้กินก็กิน
สรุปแล้วเราให้เจ้าอีหลีบ่หรือบ่ให้อีนี่นะ
หายเลยนะ
นี่เห็นบ่
เว้าต่อหน้ากันพี่น้องเอาสองคนมานั่งเว้ากันอยู่
เดี๋ยว อันนั้นแล้วอันนั้นแล้วมันเห็นตัวจริงแล้ว
บ่แม่นว่า สิเอาเว้าฟังความภายเดียวนี่
ท่านเฮาหายแล้วมายืนดูยำได้บ่ มันมีข้าวกินบ่ผ่านมา มีเงินใช้บ่ อันนี้เจ้าเงินเจ้าไว้ทงชงทงเชียวจกคนคอยก็ฮู้คอยก็เห็นหมดคอยบ่อยากเว้า
อื
นั่นเอง
ม
เงิน
แล้วว่าจกทงเงินเจ้าก็ให้แล้วว่า
เอ้า
จะได้เอาเงินให้ลูกไปโรงเรียนเจ้าก็ให้
ห่าน
แล้วเว้า
เราเว้าเราเว้า
แม่น
เอาเดี๋ยว
แต่พ่อตู้นี่บ่ได้เว้าเนาะ
คอยบ่ได้เคย บ่คอยบ่
พังก่อน สิถามนางแตงอ่อน
อืม
เล่าอันนั้นอหลีบ่เจ้าจกถุงเงินถุงคำเล่าอหลีบ่
เคยช่วงนั้นมีแต่ขอ
มีแต่ขอเอา
ห่านบอกให้บอก
โดย
มันบ่มีความดี
เอ้าเราขออยู่
มีบ่มีความดี
ขอนำเจ้าแล้ววะบ่
<laughs>
คอก็ไม่เห็นหน้าจะคอ
เคยลก
คอยเห็นได้จกหัน
บ่เคยลัก เจ้าเห็นเนาะ
เฮ้ย โว้ย
โอ้
เอ้าเราขอเราก็จกแล้ว
คอยมันเบื่อเลย คอยบ่มักเลยคนขี้ลักคอยว่าอยู่เด้
เราขี้ลัก
ไม่ได้
เชียงอยู่เชียงกิน
โต
เราบ่ได้เอาอันคือข้าวชุมลูกมาซอยเราบ่ได้เอามือเฮือนได้หรอเว้าเราบ่ได้เคยเอามือ
เฮาบ่จัก เฮาบ่ฮู้บ่เห็นนำ
พ่อเฒ่าบ่เห็นแต่ว่าบ่เห็นอยู่ในเฮือน
บ่เห็นในเฮือนจักไปไหน มันพูดที่มันขี้ยางมันเอง
ได้บ่าวโตบ่าวซื้อยังอยู่นานยังบ่ได้แกะ
นั่น
โดยเก็บไว้
แม่นนะตัวมันมาแต่ก่อนนั้นได้ฉัน
นึ่งกินเนาะตัวใดมันหมดกะ
อย่าแล้วแต่ก่อนมันก็แล้วแล้วก็แล้วแล้ว
ยาชัก
บ่ได้
พ่อตู้
ข้านเว้าจะยาลูกฟังเลย
นั่นเนาะ
เลย
เอานั่ง
ที่ฟังความ
อยู่ดีๆพ่อตู้
เอากินได้น้ำนะ
กินอยู่
กินให้ไม่แห้งได้พ่อตู้กินหลายๆพอ
นี่
ไหลเลือดไหลลม
มีแห้ง
นั่นแหละถ้าเจ้ากินน้ำหน่อยมันก็ชีแบบ
เอาแล้วมีบ่มีกำลังวังชา
แม่นบ่มีกำลังวังชา
บ่มีกำลังวังชา
ไปโรงเรียนได้บ่
อยู่ไปที่แหละ มันก็ว่ามันได้ดี มันว่ามันดูแลเบิ่งแยง
แล้ว
นี่เก็บเอามา
พาลูกไปโรงเรียนแล
เออพาลูกไปโรงเรียนเด้อ
้วพี่น้องไอ้เนาะ
บ่เงาบ่เงา
เนาะพี่น้องเอ้ย
คอยเบื่อคอยเว้าแจ้งๆโลด
เบื่อเมียนะ
เบื่อไปสัง
เบื่อแหละคอยบ่มัก เอามันขี้น่ะ
สิเบื่อเฮ็ดจั่งใ
บ่มักนิสัย
มันนุ่ง
ด
บ่
เอ้ยคือ
อยู่นำกันพ่อตู้เฒ่าแล้วมีแต่ลาวแล้วเบิ่งแยงเจ้า
นุ่งคือถึง
ทางพ่อเฒ่าสิถามอีกก่อนเจ้าเบื่อแบบใดแน่เหตุผลนะพ่อเฒ่า
อันอยู่กัน เพื่ออะไร คนขี้รัก
ขี้ลัก
คนเชื่องอยู่เชื่องกิน
เชียงอยู่เชียงกิน
คนสกปรก
สกปรก
คนบ่สะอาด
เออ
เอ้า ตบเครื่องตบของเคยมีบ่ผัดทามันจะชักเครื่องพัว จะถือ
เราว่าเราซักเครื่องนั่นละเว้ากินนี่
เราบ่ซัก
งาน
เนาะ เครื่องเราก็ซักให้คู่มือแล้วเว้า
งานเห็นบ่